นางเอกพันล้านสลัดลุคสุดแบ๊ว คุณพระนั่นเอวคนหรือเอวมด ก่อนหน้านี้ทำเอาแฟนๆ แตกตื่นดีใจตั้งตาเมื่อนางเอกซุปตาร์ใหม่ ดาวิกาลั่น IG Story เป็นภาพสวมแหวนเพชรเม็ดโตบนนิ้วนางข้างซ้ายส่องแสงวิบวับ พร้อมแคปชั่นสั้นๆว่าของขวัญปีนี้จนหลายคนจับตาว่าหวานใจเต๋อฉันทวิชช์ให้หรือเปล่า หรือคู่นี้กำลังจะมีข่าวดีเร็วๆ หรือไม่ ซึ่งสาวใหม่ก็ขอออกมาแก้ข่าวว่าเป็นแหวนที่ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดตัวเองแค่นั้น ซึ่งแหวนเพชรเม็ดโตวงนี้ 10 กะรัตเลยทีเดียว ล่าสุดสาวใหม่ก็สร้างความฮือฮาให้แฟนๆอีกครั้ง เมื่อคราวนี้เธอมาในลุคใหม่สุดแบ๊ว เป็นกระต่ายตัวน้อยแจกรอยยิ้มหวานๆ ทักทายเช้าวันเสาร์สดใส แต่งานนี้กลับถูกโฟกัสผิดจุดอีกเช่นเคย เพราะเอวบางเฉียบ 22 นิ้วของสาวใหม่ เด่นเตะตาเหลือเกินแม่คุณเอ๋ย